จถือสาเด้อ hmm. ท <Hey, understand. S 2> ุกคนที่เขาคนไม่ม <yes. S 1> ีนะถนอาน้ำแล้วทุกคนเลยหิโพ่อยว่าโพ่อยได้บ้างบ้าทุกคนไปเบิ่งว่าตัวใหญ่ตัวน้อยชั้นั้นบ้างทุกคนเอเดนงได้นะโพตี๋

เขาปอาเจ็บปใครในกูเนยู่พิเ้าแล้วคืนนี้ก็เขาโลมามองหนูในห้องเข่าบางบางตัวบางวันนี้ยู่กันนานกวทุกแต่ก่น้อยถงูล้ปกาเจ็บปใครในกมนยูแต่เนี่ยย่ไปยนเป็นยีนหกตมันอนได้แหละแต่ไมสนุนมันมบรด้านบ้านเถะคือว่าน้องโมดู้านจดูมก่ Nói ngay xa lắm rồi ไอ้อยเฮ็ดท่าแล้วเห็ดกินกันทุกคนอเอ้ยแต่ปีนั้นไ้หนอยว่าสิเก่งเงาเลยพะเม่ไ้หนอยว่ามุกเอาเขิดกะน,นี่มุกซื้อดอกผักเบื่อผักกับกิโซ่บุลีรี่ป่าหยาโมองทุกคนไปเบิ้งได้ปลาป่าได้พอปิงป้งปิ้งหนึ่งสองปิ้งปลาบุลีรี่ป่าหยาโมองผู้สาวนี่ หมกเขียดน้อยติดกระตจงกะเก่งอมเงินที่ผ่านมาผัดม้อนีหมกเอาเสบอยู่ใดหมกการกินแล้วก็เธอทุกคนหมกเขียดน้อยก็เสบด้วยอนไอยฝากเลยทุกคนฝากหมกปกอ่อหมกเอาหมกบางขมขม

আমি দিন লেমন মোৰ ปิ้งป่าเล็วจักหมกบ้างหมกบ้างแล้วจงวังนึ่งเคศข้นเพราะว่านึ่งเขตนะมันเหงือบสิเป,ปื่อยสบสิสุกแห้งประมาณสองสามชั่วโมงบอกเลยปิ้งป่ากินข้าวคอนอย่ารอสิมาตัดมาถูกคนทุกคนเลยโอู้มันจะซ่าทีนะ่เนาะ กรวกับเอ็ดแบบปิ้งอะไรทุกคนเลยบบได้ตั้งเซอร์มันโบมีขีดเท้าเราก็เอ็ดเซมิปิ้งเอาไฟมาลาบนีกรบบบตองโซดกระโบซูรับก็ไดฝ้าเลวทุกคนไฟมาลาบกรตองยังไฟนไม้กระตอง ตามมาทั่วเสือมาก็แทบๆเลยทุกคนบุกบ้านสุกเลยแต่งนุ่มกีข้าวกระเล้วๆทุกคนมีแต่มาะโ่วปงป่าแลยกระปลาดีค่ะ เพิ่แล้วก็จมีชิ้นเพิ่มเลยนะมามาเด้อทุกคนกินข้าวเชาลกันกินอตะลังมนีนะมเท่าลงมาตะลังลงากินกัลิติงปิ้งปลาตาบมะทูสุดยอดจงไม่เท่าเนาะคือพอเลยจงไม่เท่าไม่เท่าพอไม่นีรการนึ่งล่นกับไ้ต่อยเลยนะ กูนะซาเอาแลอกอันนี้แล้วบอกว่กัับเจอปอยได้ฟชานู่เด้มาโดนลงเยน้ำเนยนะเนยเสบอกเกลยวกินก้อนทคนบกบ้างเ่อท่ได้สุลงมาแเบาผืนเชียงผ้าแบใช่ไหมัเปกระงเบาพืนมาทำอันอ่อนนานปะไปบมาจกคน คุณยิ่มมกป่ามกปีซื้อบไหาบ่มได้เป็นม่สแจุดวาดาดนี่จุดมาโคไปให้นี่นะนาสิมขนางหน้าทังคางทังนาย่านาแงยสูบเร็วหอมีอซยได้ทุกคนเลยเอมึงเคียดหมกแล้วกันนึ่งเอาทุกคนเลย กินข้าวแล้วแล้วกลับไปซูนทุกคนเอ่ยบันนี้นะมกบ้างฮังกะซุกละแล้วกะนุ่งเขรียดโตอตอนนี้นะนุ่งเขรียดกับพระันย์ตะซุกเอาไปกินต้นง่ายทุกคนเอ่ยมกบ้างกับนุน่งเขรียดนะไปไปซูนบันนี้เอาปันมาต้นบันนี้เมื่อวานยังโบาสายไปลเลยทุกคนเอลยยังสาวๆได้อยู่เพราะว่ามันต้นเท่าหลายยังบบเล็วสมหมดตอนเทิ่งขอหวนเด็ด คล้ายๆคืออันเฮดที่ก็ะเจ้าย่ำนะนะกกมกห้ากังโค้ง่นงมาผิวแลงๆลงมาเลยมาฮอดชูแล้วกับท่านปั้นคนเอ้ยพอรอยยังฝนห้งปั้นนี่มันบ่เฮ้าลราเอามาฝน ิพอได้ประมาณหอดแล้ว hmm. สี berries, <in> ่เพชรต่างน่ไหอกว่าตะเก ا าที่กะท่าตาบากได้เสือบพ่อทีเปชรต่างหรือสวยเด้อโทตัวนี้ก็เพราะเราโดนฝนอันนี้ก็หึงเติมยิ่งได้เร็วกำลังเอาา อันแลกหวานล,ลืมมาบมาบสิเฮาจอดจอดแรกวบบนี้นะป๊ดหน้ากับท่านกูไดทกนเลยอันนี้นะมันจะมาก,กันปีนได้นะอันเล็กก็ง รีวิวขาตะกรงทุกคนเอาไม้ช่างไพ่เฮ็ดเอาเพราะว่าขาตะกรงละน้อยน่ะละน้อยไ่ได้เอามอาทุกคนเลยละน้อยป่าอยู่เตบ้านเอลัเเืินบมไัพวกคางละทุกคนคางละเข,ข็นปัดประตก็หักก็ได้น้อยนึงทุกคนเลยคงปั้นเพละ่ะคงปั่นแบบ หรือว่าน็อตมันไหม้พี่เดือนี่แหละพอโดยออกไปเอานะออไปเอามาหั่นใช่ไหมอ๋อแล้วเธอกรเยอะขึ้น ปัน่นเพลวโซยแล้ว,ลวทุกคนฮอนหอนหอน,อนเดดอันนี้เมื่อนนนะไปแล้วค่กนอตโะป๊กา่กรสนุกแล้วก็ไปได้แล้วทุกคนหกปกักน,นกันปันโตวันนี้เคยจะเบิดได้ละ ตอนนี้มันต้นหักกระป๋าแลาวละทุกคนพอดีเทงป๋าแลาวกะสายเติบอันนี้เด็ดเด็ดเทงเทงเลยเออคนหอนมาเียกินมะม่วงสิไม่แห้งด้วยจตะยังบบทันตะทุกคนเอ้ยมันแดดละต้นนี้กระเทงละแดดแห้งเฮาพักกินเขาง่ายก่อนต้นแหล่งมาจังตะมันต้นกะ แดดแดดเลยมื้อนี้นะปั่นมาต้นแล้วแล้วน้อยออมไปกี่เข้าง่ายทุกคนเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายต้นน้อยกี่เ้านะกี่เข้าง่ายนะกะกี่ส้มกี่แฉวหึงเติบแล้วก็อ่านดำมาไปเท่าแล้วแล้วกะว่าห้ามันตาเปนต้นเถอะพอแล้วน้อยทุกคนเสือพอกก็แม่น้อยตาแล้วละหากันตาแล้วนี่บ่ริสข่าวเลยพอพอน้อยนะปั่นแล้วกะตาทุกคนบ่ริสข่าเลยแม่นั่นแหละเดดต้นทึ่งๆนะค่ะว่าต้นแรกอย่างตามันแห้งบ่ เอาตัวแด้ทห้งทงในแห้งไหวนเลยะห้าวได้เร็วตอนนี้พอเรอยออกอทุกคนอยไฟ้าสูตรยันเบห้ามากินโว้อยเฝ้าเดี๋ยวมาขลุ่นก่อนคำได้ละ เดี๋ยวโบจะได้มันหนานะ อย่ถือสาเด้อโคตรดีเข่าโคตรเบ,บืนี้นะถ้าเขาโรดเมื่นี้มันแล้วไหวกลัวเลยถ้าห้าเอามือเขาโรดมันก็น,น่าเลี้วมันหลาย อันนอทุกคนตอนนี้ก็คํำแล้ะ,ละน้อยกับซิโออกไปหาดึงข้าวก้อนสำหรับคลิปนี้กับปุม่มีพิเลอร์ไลายขอจบไว้ซ้ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามไปครับชมมาเป็นกำลังใจละน้อยเด้อเดี๋ยวกันใหม่คลิปหนะ้าบาย